เคยทำงานขายมาก่อน แต่เพราะว่าไม่รู้วิธีขายทำให้ขายไม่ได้ โดนลูกค้าปฏิเสธอยู่บ่อยครั้งปฏิเสธว่า มีเจ้าประจำอยู่แล้ว มีของใช้อยู่แล้ว ไม่รู้จะตอบข้อปฏิเสธนั้นยังไง ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด สวัสดีครับ ผมพุทธิพงษ์มรกต อาชีพพนักงานดับเพลิง เคยทำงานขายมาก่อน แต่เพราะว่าไม่รู้วิธีขายทำให้ขายไม่ได้ โดนลูกค้าปฏิเสธอยู่บ่อยครั้งปฏิเสธว่า มีเจ้าประจำอยู่แล้ว มีของใช้อยู่แล้ว ไม่รู้จะตอบข้อปฏิเสธนั้นยังไง ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ตอนแรกที่ได้เรียนคอร์ส เอ็ม เอส ซี ผมรู้สึกว่าคอร์สเนี้ยแพงมาก ไม่รู้ว่าคุ้มกับค่าเรียนหรือไม่ แต่แต่พอเห็นคนโรงเรียนมากมาย และผมมองหาโอกาสที่จะ ก้าวหน้า ผมจึงตัดสินใจลงเรียน แล้วพอได้เรียนแล้ว ผมรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลย ตั้งแต่เรียนตั้งแต่บทแรก ถึงบทสุดท้าย ผมรู้สึกว่าคอร์สนี้คุ้มจริงๆ มันให้อะไรมากมาย มากกว่าใบปริญญาที่ผมมีได้ซะอีก ผมก็ อยากจะบอกว่า อยากจะเชิญชวนคนที่ว่าไม่เคยเรียนคอร์ส เอ็ม เอส ซี ให้ลองมาดูคอร์ส เอ็ม เอส ซี แล้วจะรู้ว่า มันวิเศษขนาดไหน ผมก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ